สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องสถานการณ์ชายแดนไทย-กัมพูชา ที่กลับมาร้อนแรงอีกครั้งนะคะแถวๆปราสาทตาเมือนธม
ครับผมก็เป็นประเด็นที่น่าจับตามองมากครับ หลังจากที่เคยมีเรื่องเขาพระวิหารไปเมื่อ 10 กว่าปีก่อน
ใช่ค่ะ แต่รอบนี้ดูเหมือนจะซับซ้อนกว่าเดิมนะคะ เพราะมันมีเรื่องการเมืองภายในของทั้งสองประเทศเข้ามาเกี่ยวด้วย วันนี้เราจะมาเจาะลึกกันจากบทวิเคราะห์ วิกฤตชายแดนไทย-กัมพูชา จุดแตกหักและเดิมพันทางการเมืองค่ะ
ครับ คือความน่าสนใจก็คือมันปะทุขึ้นมาค่อนข้างเร็ว แล้วก็มีปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเยอะทีเดียว
จุดเริ่มต้นเนี่ยผิวเผินอาจจะคล้ายๆเดิมนะคะ คือมีการกล่าวหากันว่าใครยิงก่อน
ครับครับ อันนั้นเป็น pattern ที่คุ้นเคย
แต่ที่ต่างชัดๆเลยคือท่าทีของกัมพูชา ที่รอบนี้เขาต้องการนำข้อพิพาท 4 พื้นที่ไปที่ศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ หรือ ICJ เลย
ใช่ครับ อันนี้เป็นจุดเปลี่ยนสำคัญ
ในขณะที่ไทยเราก็ยังยืนยันว่าอยากจะคุยกันสองฝ่ายแบบทวิภาคีครับ การที่กัมพูชาเลือกไปศาลโลกเนี่ยมันก็มองได้ว่าเป็นความพยายามจะเพิ่มแรงกดดันให้ไทยนะครับ โดยอาจจะอิงจากคดีเก่าที่เขาพระวิหาร
การที่ศาลเคยตัดสินให้กัมพูชาชนะไป
ใช่ครับ ส่วนไทยที่ยืนยันการเจรจาสองฝ่าย ก็เป็นการพยายามรักษาอำนาจในการควบคุมกระบวนการแก้ปัญหาไว้เอง
แล้วเรื่องมันก็ยิ่งซับซ้อนไปอีกนะคะ พอมีประเด็นคลิปเสียงสนทนาที่อ้างกันว่าเป็นระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณแพทองธารชินวัตร
อืเรื่องนี้เป็นอีกตัวแปรเลย
ซึ่งบทวิเคราะห์ชี้ว่าไม่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงแน่ แต่ผลของมันเนี่ยดูเหมือนจะทำให้ความสัมพันธ์ของสองตระกูลการเมืองที่เคยดีกันมากๆ มันร้าวไปเลยนะคะ
ครับ แล้วมันก็ส่งผลกระทบต่อสถานะทางการเมืองภายในของไทยด้วย
ใช่ค่ะ สะท้อนเลยว่าการเมืองไทยเราก็มีความเปราะบางอยู่เหมือนกัน
สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ มันแสดงให้เห็นเลยว่าความไม่มั่นคงทางการเมืองในประเทศหนึ่งเนี่ยอีกฝ่ายอาจจะมองเป็นโอกาส หรือเอามาใช้ประโยชน์ในเวทีระหว่างประเทศได้ค่ะ แล้วความเปราะบางนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้สถานการณ์มันลุกลามเร็วด้วยหรือเปล่าคะทั้งการตอบโต้ในโซเชียล
มีส่วนครับ มีส่วนแล้วก็ไปถึงขั้นลดระดับความสัมพันธ์ทางทูต
ใช่ค่ะ ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมหลังจากมีทหารไทยเราบาดเจ็บจากทุ่นระเบิด
ครับ ซึ่งก็มีการโต้แย้งกันอีกว่า เป็นทุ่นเก่าทุ่นใหม่เขตใครกันแน่
กลายเป็นเหตุให้ลดระดับความสัมพันธ์กันไป แล้วนายกคุณมาเน็ตก็ส่งจดหมายไปถึงคณะมนตรีความมั่นคงของ UN ด้วย
ครับ การดึง UN เข้ามานี้ชัดเจนเลยว่าเป็นความพยายามของกัมพูชาที่จะยกระดับเรื่องนี้ให้เป็นประเด็นนานาชาติจริง
ต้องการแรงกดดันจากข้างนอกว่างั้นเถอะค่ะ
ๆ ประมาณนั้นครับ เพื่อเพิ่มน้ำหนักให้ข้อเรียกร้องของตัวเอง
ในบทวิเคราะห์ก็มีมุมมองจากผู้เชี่ยวชาญหลายท่านเลยนะคะ ซึ่งก็น่าสนใจว่ามองต่างกันพอสมควรเลย
ครับผม
อย่างฝั่งกัมพูชาหรือคนที่มองในมุมกัมพูชาเช่นคุณวิชานาซาหรือคุณวิร็อกอูเนี่ย เขาก็มองว่าการกระทำของไทยบางอย่าง เช่น การปิดกั้นทางเข้าปราสาทบางแห่ง
ครับ
อย่างดรธนเชษฐ์วิสัยจรของไทย หรือคุณแมทธิววีเลอร์จาก ICG
ครับ
กลุ่มนี้จะมองต่างออกไป
ใช่ครับ
เขามองไปที่ปัจจัยภายในมากกว่า เขาเชื่อว่าทางกัมพูชา โดยเฉพาะตระกูลฮุนกำลังใช้เรื่องชาตินิยม กลบปัญหาเศรษฐกิจหรือการเมืองในบ้านตัวเอง
ครับ แล้วก็อาจจะฉวยจังหวะที่การเมืองไทยดูไม่ค่อยนิ่งด้วย
ก็คือมีทั้งมุมมองที่เน้นว่าใครทำอะไรตรงชายแดน กับมุมมองที่เน้นแรงจูงใจทางการเมืองภายใน แล้วก็เรื่องชาตินิยมนะคะ
ครับ ซึ่งมันก็ทำให้เกิดคำถามว่า ตกลงแล้วไอ้การรับรู้หรือ narrative ที่แต่ละฝ่ายสร้างขึ้นมาเนี่ย มันขับเคลื่อนความขัดแย้งนี้ไปมากน้อยแค่ไหนกันแน่
แล้วพอสถานการณ์เป็นแบบนี้ใครได้ประโยชน์คะเนี่ย นักวิเคราะห์ส่วนใหญ่ดูเหมือนจะเห็นตรงกันว่าแทบไม่มีใครได้เลย
ใช่ครับ โดยเฉพาะชาวบ้านตามแนวชายแดนนี่เดือดร้อนที่สุด
แล้วถ้ามันยืดเยื้อด้วยศักยภาพทางทหารที่ไทยเราอาจจะเหนือกว่ากัมพูชาก็น่าจะเสียหายหนักกว่าไหมคะ
ก็มีความเป็นไปได้สูงครับ
แล้วทำไมกัมพูชาถึงยังดูเหมือนจะผลักดันเรื่องนี้ต่อไปล่ะคะ
มุมมองหนึ่งจากคุณวิรกอูที่น่าสนใจคือ เขาอาจจะเชื่อมั่นในความได้เปรียบทางกฎหมายระหว่างประเทศ ถ้าเรื่องไปถึงศาลโลกจริงๆ
อ๋อค่ะ
แล้วก็อาจจะมองว่าความไม่นิ่งทางการเมืองของไทยตอนนี้ เป็นจังหวะที่ต้องใช้ประโยชน์
แล้วแนวโน้มข้างหน้าล่ะคะ มีการคาดการณ์ว่าจะลามไปเรื่องอื่นไหม
มีครับ คุณวิชานาก็คาดว่าอาจจะลามไปถึงพื้นที่ทับซ้อนทางทะเลได้ ซึ่งก็เป็นอีกปมที่ยังแก้ไม่ตกเหมือนกัน
โอ้โห ยิ่งไปเป็นใหญ่เลยนะคะ
ครับผม
แล้วมีข้อเสนอแนะทางออกอะไรบ้างไหมคะในบทวิเคราะห์
ก็มีครับ ส่วนใหญ่ก็จะเน้นการลดความตึงเครียดเฉพาะหน้าก่อน เช่น หยุดยิง กลับมาคุยกัน เปิดปิดด่านตามปกติ
ค่ะ ถึงแม้จะมีประเด็นเรื่องการคุมเข้มจากฝั่งไทยก็ตาม
ครับ แล้วก็อาจจะฟื้นการลาดตระเวนร่วมในพื้นที่พิพาทเพื่อสร้างความไว้ใจกันใหม่
สรุปแล้ววิกฤตชายแดนรอบนี้มันซับซ้อนกว่าที่เห็นจริง ๆ นะคะ มันโยงกันไปหมดทั้งเรื่องเขตแดน ประวัติศาสตร์ การเมืองภายใน แล้วก็เกมบนเวทีโลก
ใช่เลยครับ มันพันกันยุ่งเหยิงไปหมด
แล้วสุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากให้คิดต่อไหมคะ
ครับ เมื่อเราพิจารณาความเชื่อมโยงที่ซับซ้อนขนาดนี้ ทั้งเรื่องศักดิ์ศรีของชาติ ผลประโยชน์การเมืองภายใน ประวัติศาสตร์ที่ฝังใจ มันก็ชวนให้คิดต่อนะครับว่า นอกจากการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแล้วเนี่ย มันจะมีแนวทางการทูตที่สร้างสรรค์กว่านี้ไหม ที่จะสามารถตอบโจทย์ลึกๆ ของทั้งสองฝ่ายได้จริง ๆ เพื่อหาทางออกที่มันยั่งยืนกว่าเดิมนะครับ
ความขัดแย้งระหว่างไทย-กัมพูชาครั้งนี้ สะท้อนให้เห็นถึงความซับซ้อนของปัญหาชายแดน ที่ไม่ได้มีเพียงแค่เรื่องการปกป้องเขตแดนเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงมิติทางการเมืองในประเทศ ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคล และการช่วงชิงอำนาจบนเวทีระหว่างประเทศ การที่กัมพูชาพยายามดึงนานาชาติเข้ามามีส่วนร่วม แสดงให้เห็นถึงความต้องการที่จะใช้เวทีโลกเป็นเครื่องมือในการบรรลุเป้าหมาย ขณะที่ไทย ยังคงยืนกรานในกรอบทวิภาคี ความขัดแย้งที่เกิดขึ้นไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อฝ่ายใด และที่น่าเป็นห่วงที่สุดคือประชาชนผู้บริสุทธิ์ในพื้นที่ชายแดนที่ต้องได้รับผลกระทบอย่างรุนแรง การหาทางออกด้วยสันติวิธีและการเจรจาอย่างจริงจัง เป็นสิ่งที่จำเป็นและเร่งด่วนที่สุดในตอนนี้ คุณคิดว่าสาเหตุแท้จริงของความรุนแรงครั้งนี้คืออะไร และอะไรคือทางออกที่ดีที่สุดสำหรับความขัดแย้งไทยกัมพูชาในระยะยาว ร่วมแสดงความคิดเห็นได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ